สวัสดีค่ะ สาวๆค่ะ อี พี วันนี้นะคะ กลับมาอยู่กับน้องฟองแล้วนะคะ ซึ่งช่วงเวลาที่เราลงคลิปนี้นะคะ อาจจะใกล้กับช่วงวาเลนไทน์นั่นเองสาวๆคนไหนนะคะ ที่ยังนึกไม่ออกว่าจะแต่งลุคไหนนะคะ ไปเดทกับคุณแฟนหรือว่าแต่งลุคไหนนะคะ ออกไปเที่ยวกันก็สามารถมารับชมคลิปนี้ได้นะคะ เพราะว่าคลิปนี้น้องฟองจะมารีวิวนะคะลิปสติกของแบรนด์ Fwee นั่นเองนะคะ มีหลายตัวมากเป็นคอลเลกชันที่แบบเราชื่นชอบแล้วก็สะสมมากๆเป็น Fwee Lover จริงๆนะคะ วันนี้เรามีตัวแพ็กเกจนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้น้องฟองมีตัวไหนมาป้ายยาสาวๆทุกคนด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวนี้จริงๆน้องฟองเคยรีวิวไปใน Favorite นะคะของปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้เราจะมีทั้งหมด สาม ตัวตัวนี้เป็นตัว Pudding Pot รอบที่แล้วที่เรารีวิวไปทุกคนเราไม่ได้มีน้องคนนี้ น้องคนนี้ตอนนี้เราได้มาแล้วนะคะ จะเป็นซิลิโคนทาลิปแล้วคือแบบนุ่มมากละมุนมากทุกคนความแบบเด้งดึงของน้องนะคะ เหมาะกับลิปสติกที่เราจะรีวิววันนี้มากๆเลย อันนี้คือเป็นของ fwee จริงๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทาทุกสีให้กับทุกคนได้ดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าสาวๆชอบเฉดสีไหนก็ไปช็อปตามกันได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลบปากนิดนึงก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สีแรกก่อนเลย Pudding Pot ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเราเริ่มทีละสี เราเริ่มจากสีนี้ก่อน สีนี้จะเป็นสีไม้นั่นเองทุกคนค่ะ นี่เห็นไหม เขาจะเป็นสีไม้นะคะ สีของน้องจะมีความเป็นออกชมพูชมพูน่ารักน่ารัก แล้วยิ่งถ้าใช้กับซิลิโคนที่เป็นของเขาเลยก็คือนุ่มนิ่มดีมาก เดี๋ยวเราทาให้ดูลองสวัสดที่มือให้ทุกคนดู สีของเขาจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม เขาจะมีความแบบชมพูชมพูน่ารัก ชอบมากเลยอันนี้พอแบบพอมีแล้วทาง่ายขึ้นมากเลย นี่ทุกคนค่ะเวลาทาออกมา จริงๆฟองเป็นคนที่แบบผิวสองสีนะคะ อย่างที่บอกลิปสติกอะแนะนำว่าให้ทุกคนต้องลองต้องลองจริงๆนี่อันนี้สีนี้สีไม้ทาออกมาจะเป็นสีประมาณนี้เลยนะคะ จริงๆเฉดสีเขาจะค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่ว่าอย่างที่ฟองบอกเลยคือ แต่ละคนทาออกมานะคะ เฉดสีผิวของเราริมฝีปากของเราเวลาทาออกมาก็ความชื่นชอบของแต่ละบุคคลก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ไปลองทาที่ช็อปนะคะแต่สีนี้คือสวยมากเดี๋ยวเรามาทาสีต่อไปกันเดี๋ยวขอเช็ดสีนี้ออกก่อนนี่เช็ดออกแล้วก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับตัว Pudding Pot ของเราตัวนี้จะเป็นสี Without เป็นสี Without ตัวนี้เลยทุกคนค่ะ สีฝาเขาคล้ายๆกับตัวไม้เลยแยกไม่ออก texture เขาอย่างที่น้องฟองบอกที่แบบฟองชอบนะทุกคนเขาจะเป็นแบบนี้ความแบบดึงๆแล้วเวลาอยู่กับตัวซิลิโคนทาลิปของน้องนะคะเขาก็จะมีความแบบน่ารักอะสีจะประมาณนี้เลยเห็นไหมคะเขาจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยตัวนี้จะมีความออกชมพูชมพูนิดนึงสีไม้สีแรกเขาจะมีความแบบอมแดงนะคะถ้าวันไหนอยากได้ลุคที่แบบหวานๆสาวหวานน่ารักน่ารักตัวนี้ก็อาจจะตอบโจทย์สาวๆเหมือนกัน เราคิดไปเองไหมว่าสีนี้ทำให้เราดูป่วย ซึ่งมองสีของน้องตอนแรกอ่ะอาจจะดูไม่ออกเลยนะว่าแบบทาแล้วอาจจะไม่เหมาะกับสาวผิวเข้มสักเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นสาวผิวขาวเนาะตัวนี้ก็อาจจะทาแบบขึ้นกว่าเรานิดนึงแต่ว่าสำหรับเราเรารู้สึกว่าน้องแอบชมพูไปแต่จริงๆสีนี้คงว่าถ้าแบบทากลบสีปากแล้วก็ใช้ตัวสีไม้ blend ด้านในก็อาจจะได้อีกลุคนึงเหมือนกันนะหาวิธี adapt เอาว่าไปใช้ยังไงให้เหมาะกับเรานั่นเองนะคะแล้วก็สีสุดท้ายสำหรับตัว Pudding Pot ของเรานะคะสีนี้จะเป็นสี Baby นะคะนี่ตัวนี้จะเป็นสี Baby เปิดออกมาสีเขาจะแบบดูไม่ออกอีกแล้วคล้ายๆกันอีกแล้วนะคะเดี๋ยวลอง swatch ให้ดูว่าเป็นประมาณไหน อ่าแต่จริงๆถ้าทาตัวนี้นะคะแล้วก็เป็นตัวนี้ออกมาก็ได้เหมือนกันนะถ้าสำหรับฟองฟองว่าแบบแค่ต้องเติมสีเข้าไปให้เขาหน่อยเขาอาจจะไม่ได้แบบไม่ใช่สีที่ไม่ดีนะทุกคนอาจจะไม่เหมาะกับสาวผิวแทนเฉยๆ texture เขาดีเนาะพอแบบเราเป็นคนปากแห้งอะแล้วเวลาทาแล้วแบบไม่ตกร่องอะ หุยสีนี้จริงๆมีความสดใสนะถ้าแบบเติมแก้มให้แบบเป็นสีเดียวกันอีกนิดนึงอะทุกคนอันนี้คือแบบเป็นสีที่สวยเลยสีนี้สี Baby ทากับปากแบบสาวผิวเข้มออกมาประมาณนี้น่ารักผู้หญิงอะเป็นอะไรที่แบบอยู่กับเครื่องสำอางได้ตลอดทั้งวันเลยนะโดยที่เราไม่ต้องไปไหนเนาะสีนี้สี Baby นะคะก็ไปตามกันได้จริงๆเป็นสีที่แบบให้ลุคที่สดใสเลยแหละหรือว่าจริงๆเป็น everyday look ที่ดีได้เลยนะสำหรับสีนี้นะคะจบไปแล้วนะคะสำหรับสามสีนะคะของ fwee ตัว Pudding Pot ของเรานะคะนี่คือแบบเป็นเฉดสีประมาณนี้เลยที่ฟองซื้อมาต่อกันที่ตัวถัดไปตัวนี้นะคะเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบไม่อยากให้ทุกคนพลาดเช่นกันนะคะตัวนี้จะเป็นลิป matte นี่แพ็กเกจคือน่ารักมากซึ่งอินฟลูสาวหลายๆท่านนะคะแล้วก็ใน favorite ของหลายๆคนเชื่อว่าจะต้องมีตัวนี้อยู่ในนั้นด้วยอย่างแน่นอนนะคะตัวนี้จะเป็นลิป matte น้อยมากเลยนะของ fwee ที่จะแบบเห็นเขาทำออกมาเป็นลิป matte นะคะซึ่งจริงๆสีของเขาอะมีเยอะมากแต่ว่าตัวนี้เราลองมาก่อนหนึ่งสีว่าแบบทาแล้วเข้ากับเราไหมเพราะว่าอย่างที่บอกคือเราไม่ค่อยเห็นเขาทำลิป matte เนาะแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าแบบเฉดสีจะเข้ากับเราไหมสีนี้จริงๆเป็นสีที่แบบดูน้อยแต่มากเพราะเวลาถ้า swatch จริงๆออกมาทุกคนเขาจะประมาณนี้เกือบไม่เห็นเลยอะ พอทาเข้าไปนะคะ texture แรกที่เราเห็นเขาจะมีความเป็นคล้ายๆกับ gloss ก่อนแล้วสักพักหนึ่งน้องก็จะแบบค่อยๆเริ่มแห้งเหมือนกลายเป็นแป้งเบาๆแบบนี้นะคะนี่ เวลาทาออกมาจะประมาณนี้นะคะจริงๆอย่างที่บอกเลยทุกคนค่ะน้องอ่ะมีหลายสีมากๆแต่ว่าเราอ่ะตั้งใจเลือกให้แบบเป็นเฉดสีที่อ่อนหน่อยนะคะเพราะว่าเอาไว้แบบเผื่อวันไหนที่ไม่ได้แต่งหน้านะคะด้วยความที่เขาเป็น matte ด้วยแหละเราเลยไม่ได้แบบชอบความเข้มอะไรเพราะว่าเรามีตัวที่แบบเป็นพุดดิ้งอยู่แล้วนะคะที่เป็นสีที่ถูกใจแล้วตรงใจแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากได้เฉดสีอื่นๆมาเพิ่มเติมนะคะแต่ว่าจริงๆสีนี้ก็เป็นสีที่ดีนะขนาดน้องฟองปากแห้งทาเป็น matte ก็ยังไม่ได้ตกร่องอะไรนะคะสีนี้ก็ค่อนข้างสวยเหมือนกันทุกคนก็ไปตามได้เหมือนกันสำหรับสีนี้นะคะมาต่อกันที่ตัวต่อไปนะคะตัวนี้จะเป็นลิปกลอสนะคะเป็นคอลเลกชันของ Fwee ทรี ดี Voluming Gloss นะคะตัวนี้คือเขาจะมีหลายสีมากทุกคนแล้วก็แต่ละสีเขาจะมีสองแบบนะคะแบบแรกจะเป็นตัวแบบใสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งจะมีเฉดสีที่ค่อนข้างสว่างกว่าอ่อนกว่านิดนึงนะคะแต่ว่าวันนี้ฟองเอาตัวสีเข้มมาเพราะว่ากลัวในเรื่องของแบบเราเป็นสาวผิวเข้มไงกลัวทาสีสว่างเราก็จะดูแบบซีดไปหรือว่าดูป่วยนะคะก็เลยใช้เป็นตัวนี้แทนนี่วันนี้จะมาแกะกล่องให้ทุกคนดูเลยแพ็กเกจคือน่ารักมากทุกคนดูสิขวดน้องแบบเขาขึ้นชื่อในเรื่องของความเป็นพุดดิ้งเนาะความเด้งดึงความน่ารักความ cute อะไรอย่างเงี้ยพกพาง่ายนะคะตัวนี้ที่ฟองเอามานะคะจะเป็นตัว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสีของน้องจะมีความแบบเบาๆเห็นไหมเวลา swatch น้องฟอง swatch ที่มือให้ดูนี่สีของน้องแบบดีมากจริงๆสีนี้เป็นสีที่แบบพอเราเลือกสีเข้มขึ้นมานิดนึงทุกคนค่ะเวลาเราทาจริงอ่ะเราสามารถทาเป็นแบบ everyday look ได้เลยนะวันไหนที่ไม่อยากแต่งหน้าเยอะๆหรือว่าแค่รู้สึกว่าอยากให้สีหน้าของเราดูมีสีสันมากขึ้นนะคะเพราะว่าจริงๆตัวเนี้ยเขาทำมาเพื่อให้เราอะปิดจบอาจจะเป็นจากตัวแมทช์หรือว่าตัวพุดดิ้งพอตตัวนี้นะคะทาเสร็จแล้วก็ใช้ตัวกลอสปิดจบแต่ว่าด้วยความที่เราแบบสีเข้มพอเราเอาสีเข้มมานะคะนี่ผิวเราเข้มเนาะเราเอาตัว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มานะคะสีเขาก็จะค่อนข้างเข้มเพราะฉะนั้นเวลาทาจริงทุกคนเขาก็คือแบบสีเดียวจบแล้วอะสีนี้จริงๆสวยนะสีนี้ดูมีความเป็นฟิลเลอร์มากเลยอะดูสิ แพ็กเกจก็น่ารักแบบพกพาง่ายสวยจบครบในแท่งเดียวตัวนี้น่าต้องไปตามนะเดี๋ยวเรามาจบกันที่ตัวสุดท้ายแล้วสำหรับคอลเลกชันใหม่นะคะตัวนี้จะเป็นตัวเจลลี่นั่นเองได้มาอีกหนึ่งสียังไม่ได้แกะแต่ว่าอวดตัวนี้ก่อนอันนี้คือตัวลิปของน้องนะคะแล้วก็เราจะได้แบบนี้มาด้วยพวงกุญแจ น่ารักไหมเนาะเอาไว้แบบห้อยกระเป๋าน่ารักน่ารักเอาไว้แบบเติมลิประหว่างวันได้นะคะเดี๋ยวเรามาแกะดูสีน้องกันอันดับแรกเลยแพ็กเกจตัวนี้คือน่ารักมากยังคงความแบบความ curve ความเด้งดึงความสีออกส้มๆนูดๆแบบนี้อันนี้สีแรกของเราว้ายยังไม่ได้ใช้เลยแหละ โอ้เออดึงๆอะเดี๋ยวขอสวัสดให้ดูตรงนี้แล้วกัน ว้ายจริงๆสีดีเหมือนกันนะตัวเนี้ยเขาจะมีความอ่อนกว่าแบบวานิลา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรานิดนึงแต่ว่า texture ค่อนข้างที่จะแบบดีเลยแล้วก็เวลาควักออกมาทุกคนแพ็กเกจนี้เหมือนเขาเป็นตัวที่แบบปรับปรุงมาใหม่เนาะเพราะว่าอย่างตัวแพ็กเกจแรกจะเปิดให้ดูความเด้งดึงที่ออกมาอันนี้คือใช้จริงนะคะ แต่พอตัวเนี้ยที่แบบมีความเด้งดึงเหมือนกันแต่ว่าพอเราจิ้มออกมาแล้วน้องยังคงสภาพความน่ารักของน้องไว้อยู่แบบนี้เลยอันนี้ก็คือดีมากเหมือนเป็นแบบรุ่นฉบับปรับปรุงเดี๋ยวเราจะทาตัวนี้ให้ทุกคนดูดูดิ ทุกคน อุ้ยสีน้องจะมีความแบบเงาเงาวิบวิบนิดนึงค่ะทุกคนจริงๆแบบพอทาไปเขาออกติดส้มเหมือนกันนะสำหรับสีนี้นะคะน่ารักมากเลยตัวนี้ทุกคนก็ไปช็อปตามกันได้เหมือนกันนะคะเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบอยากให้ทุกคนเก็บอะแล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะแพ็กเกจตัวใหม่ให้ทุกคนดูนะคะจะเป็นตัวนี้เลยนี่จะเป็นตัวเจลลี่เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นคนละสีเปิดมาคือแบบดีมากน่ารักตัวพวงกุญแจอันนี้เราได้มาเป็นสีออกม่วงๆน่ารักไหมแล้วก็สีที่เราได้มาจะเป็นสีนี้ทุกคนสีโลลี่นะคะเปิดสีให้ดูก่อนมีความเป็นชมพูนะชมพูเจลลี่เนื้อ texture เจลลี่เขาแบบดีมากทุกคนเนี่ยแล้วสีของเขาอันนี้คือตัวเจลลี่สีแรกสีคัสตาร์ดอันนี้จะเป็นสีโลลี่ชมพูแบบชมพู ถ้าน้องมาอยู่บนริมฝีปากของเราแล้วน้องจะเป็นยังไง อุ้ยเป็นชมพูที่ดี จริงๆสาวผิวแทนสีนี้คือแบบ คือถ้าเรามองสีน้องตอนแรกทุกคนเราอาจจะแอบตกใจนิดนึงว่าแบบชมพูบาร์บี้มาเลยนะ จะเข้ากับเราไหมแต่ว่าพอทาจริงแล้วแบบก็ไม่ได้ชมพูขนาดนั้นนะสีนี้สวยมากสีนี้สวยจริงสำหรับสีนี้นะคะ ถ้าแบบแต่งหน้าน้อยๆ ช่วงนี้ที่เขากำลังเป็นไวรัลสำหรับการแต่งหน้าที่ไม่ปัดมาสคาร่าทุกคนแล้วเป็นเน้นในเรื่องของสีปากสีแก้มตัวนี้เข้าเลยนะตัวนี้คือเหมาะมากตอบโจทย์มากทุกคนลองไปแต่งตามดูกันได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ อี พี วันนี้นะคะ ที่น้องฟองนำลิปของ fwee นะคะ มาฝากกับสาวๆกันเผื่อใครที่ยังนึกลุควาเลนไทน์ไม่ออกก็สามารถไปช็อปตามกันได้นะคะ ตอนนี้ fwee เขามีช็อปนะคะ อยู่ที่บิวเทียมสาขาสยามนะคะ มีครบทุกสีแล้วก็มีครบทุกคอลเลกชันเลย แต่ว่าอันนี้คือเป็นส่วนตัวที่เราช็อปมาจริงๆตัวนี้คือแบบคอลเลกชันใหม่สีนี้คือเกินความคาดหมายมากทุกคนเป็นสีที่ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปตามเก็บเพิ่มเพราะว่าเดี๋ยวกลัวหาไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนเท่านี้นะคะ ไว้รอชม อี พี ถัดไปว่าน้องฟองจะเอาความสวยแบบไหนมาฝากสาวๆกันนะคะ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ